ไม่ไป
ตอนนี้ก็อยู่ไหนครับ
อะไรก็เห็นรถไฟครับ
ไปครับอยู่วัดอะไรครับ
นี่วัดไม่รู้
วัดหลวงพ่อโตครับ
วัดตัวครับ บ๊ายบาย
อันนี้
เห็นพี่แคร์ไหม
แคร์ไหม
ไปไหนเนี่ย
ไปแล้ว
รถไฟไปออกทางแล้วเหรอ
เรากำลังไปแล้วครับ
ครับจะขึ้นรถไฟไปเที่ยวนะคะ
ไปเที่ยวครับ
กว้างกว้าง แดง ไปแล้วบุญ
รถไฟไปแล้วครับออก้าไปแล้วครับ
โอ้ย
มีมีหลายทางมีหลายทาง
นมสตอไม่ต้องเจออะไร อาบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
อ๋อตังอยู่ในโลก
ไปนู่นมานี่พ่อนั่งรถไกลเลยค่ะ
ครับ ครับ ไปเลยครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย ออก้าไปเที่ยวสนุกเลยค่ะ ออก้าขึ้นรถไฟนะคะ
รถไฟจะไหนอ่ะ
แดดร้อนเลยค่ะออก้ามีหมวกค่ะ
ปิดเลยปิดตาเลย
พี่แคร์เอาหมวกมาหรือเปล่า
แกเอาหมวกมาอยู่นะ
เอามา จับดีๆ แกอย่าให้ปลิวนะ
เขาก็จะนะ ทำไมจอด แม่มันจอดทำไมอ่ะ
ตอบไม่ค่อยลง
ฮะ จอดได้ใครลง
นี่ไง ครอบครัวพรชัย
แม่เอาก็ขึ้นปูนะเอาก็ขึ้นปู แม่ แม่พี่แก โอ้สวยจัง
บันดาเละมาด้วยกันค่ะ
โอ้นี่มันเป็นหนอน
มาทำอะไรครับ มาตัวตัว
สวยจัง
สกลนคร
ขออนุโมทนากับนางสาวอันดา
สกลนค
ก็จะไปไหนอ่ะ
ร
สกลนคร
วง วงสมนอกร่วมทำบุญที่ดินหนึ่งร้อยตารางวาหนึ่งร้อยบาท
อันนี้สกลนครนะครับสาธุเสื้อสีน้ำเงินครับจากสกลนคร สีคราม
ขอโมทนาบุญกับคุณสี่เหลี่ยม
โชว์โชว์กำไรหน่อย
ที่ดินหนึ่งร้อยตารางวาหนึ่งร้อยบาท ขอโมทนาบุญกับคุณ
อาแม่แม่
พรพันธ์สิริรัตน์ มาจากหาดใหญ่ร่วมทำบุญที่ดินหนึ่งร้อยตารางวาหนึ่งร้อยบาทมาจากหาดใหญ่ขออนุโมทนาบุญค่ะ